ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ อยู่หน้านัดจิตสัมผัสคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้สิมาเกี่ยวข้าวค่ะมื้อนี้ก็สิลงแขกเนาะค่ะพี่น้องค่ะลงแขกเกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อหน้านัดจิตสัมผัสเนาะค่ะ เสร็จจากงานรอพระแล้วก็เกี่ยวข้าวซอยนัดจิตสัมผัสต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้เราก็สิไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ สดๆร้อนๆนะคะพี่น้องค่ะสดๆร้อนๆนะคะ เกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องค่ะมาเด้อมาเกี่ยวเข่าซอยนัดจิตสัมผัสเด้อค่ะมื้อนี้ หวยไปได้บ่เนาะบัดนี้คือขี้ตมหลายแท้ มันสิไปฮอนให้หน้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยบาด ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้มีที่เด็ดค่ะพี่น้องค่ะมีที่เด็ดเนาะค่ะอย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีที่เด็ด เกี่ยวเข่าพี่น้องเกี่ยวเข่าซอยนัดจิตสัมผัสมื้อนี้
ขี้ตมขี้ตม
เฮ้ย โอ้ผักไผ่ก็หลายตัวนี้ค่ะพี่น้องไม่ได้ตำซั่ว
พรพารวยเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเกี่ยวข้าวหน้าน้องนัดจิตสัมผัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เกี่ยวข้าวค่ะเกี่ยวข้าว
ขนมผู้เบาหวาน ผู้ใดเป็นเบาหวานนี่เด้อขนม
เอาขนม
ขนมเบาหวานอยู่ในอันถุงสีส้มพี่เด้อ
เดี๋ยว สิไปเอาเลขกับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยความพะรวยกำลังว่าสิลงไปเกี่ยวซอย โอ้เขาบ่ได้แท้มันรักมีเขางามอยู่ได้ให้นี่เนาะ
มันคักแต่มันเป็น
เนาะ
เกี่ยวกับท่วมกับน้ำมันว่าเขาเงาเขาหักเขาเฟี้ยงมันก็บ่อึด
ค่ะ
คันเขาอันถุงมันหักเขาเฟี้ยงมันก็ว่างได้แล้ว เมื่อวานเขาถ่ายเอาแม่เนี่ยชื่อก็ไอ้ เขาเรียกถามมาอีแม่เขาไปดำโอ้ไปเกี่ยวข้าวนาเพื่อ เกี่ยวข้าวนา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮ้ยคนเกี่ยวเข่ามื้อนี้ก็มี11คนนะคะพี่น้องมื้อนี้11 11ท่าน เกี่ยวเข่าพันเตี้ย ค่ะหน้าน้องนัดจิตสัมผัสนี่อุดมสมบูรณ์ฮอดหน้าพี่ละค่ะพี่น้องขนาดเกี่ยวเข่าน้ำยังถ่วมอยู่พี่น้อง โอ้ อุดมสมบูรณ์คักอีหลีเนาะค่ะสม กับสายท่านน้ำใจเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบริเวณรอบๆนี่ก็นี่ละค่ะพี่น้องค่ะ25ไร่บริจาคเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดพี่น้อง มีใจก็ตามมา มีใจ คลิปนี้คนเกี่ยวเข่า11คน ตรงกันกับพ่อโรงเพิ่นฝันดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตรงกับพ่อโรงเพิ่นฝันดีเนาะค่ะราชการ หรือว่าความฝันเนาะค่ะพี่น้องว่า11เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเอารถเบิ่งเอารถย่างขี้ตมนี่ เบิ่งเอารถ
มันสิล่าขี้ตมก้อนละเตี้ย
ขี้ตมขี้ตม
เด้อฝนพอลง เอากระมังปูนมาหน่อยโพดมั่งพ่อลูกว่า เอากระมังปูนมาหน่อยโพดเนาะ มันต้องเอามาได้ละ <laughs> เขาสิบ่ได้ลุย มันสิบ่ได้ลุยดูนะบ่ได้ย่างหลายลบ ค่ะตามต่อแล้วค่ะคลิปนี้เนาะค่ะออกจากนี้ไปเนาะค่ะแอดก็สิไป เอาตัวดีตัวเด็ดกับ ครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นไปขอย่ามใดได้3ตัวแตกย่ามนั้นเนาะค่ะโดยที่สิให้น้องนัดจิตสัมผัสนี่ไปนั่งไปซื้อน้ำเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนสวดเนาะค่ะให้น้องนัดไปคุยกับปู่กับย่าเนาะค่ะซึ่งนัดจิตสัมผัสนี่ก็ หลายๆท่านเนาะค่ะยอมรับในโตเพิ่นเนาะค่ะครูบาอาจารย์เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นภาษาบาลีสินสถิตเนาะค่ะ ให้ว่าท่องได้บ่มีตกมีขัดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ล่ำบ่ได้เรียนนะคะพี่น้องค่ะ เก่งด้วยเทพด้วยพรหมด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะค่ะบ่ต้องไปแต่งขันหาย่อขันเว้ากับไผเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิ เก่งด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะค่ะบ่ได้มอบเป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นเก่งด้วยตัวของตัวเองเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเองเทพพรหมเพิ่นลงมาอยู่นำเองเนาะค่ะพี่น้อง เก่งแล้วก็ด้วยความสามารถของเจ้าของล้วนๆเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ใด บ่ได้ไปร่ำไปเรียนมาแต่ไสเนาะค่ะภาษาบาลีสินสถิตเพิ่นก็เว้าด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะค่ะบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนมานี่แหละค่ะอัน เรื่องลี้ลับบางเรื่องที่เฮาบ่ เห็นเฮาก็ได้เห็นบ่เคยพ้อก็ได้พ้อค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพราะว่า ความเชื่อส่วนศรัทธามัน บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะขนาดเป็นครูบาอาจารย์บางท่านก็ใจร้ายเนาะค่ะก็มีเนาะค่ะ มีบางท่านเนาะค่ะส่วนมากเนาะค่ะใจดีเบิดเปเลยค่ะคำว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็รู้จักให้อภัยลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาแม่นทำผิดทำพลาดเพิ่นก็ให้อภัยเนาะค่ะแต่ว่า บางครูบาอาจารย์ก็ใจร้ายจนเกินไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เคยเห็นก็ได้เห็นบ่เคยพ้อก็ได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสงสัย1 ใน 100ค่ะพี่น้องค่ะ1 ใน 100เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้น้องนัดจิตสัมผัสนี่เพิ่นมีใจใสสะอาดเนาะค่ะมีใจบริสุทธิ์เนาะค่ะเทพ เทว่าอารักษ์กับปกปักรักษาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าเพิ่นสิเว้าภาษาใดเพิ่นก็เว้าโดยตัวของเพิ่นเองบ่ได้ให้มีผู้ใดมาสอนนะคะพี่น้องค่ะบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิเก่งโดยความสามารถของเพิ่นเนาะค่ะอย่าลืม11เนาะค่ะ ป้าฝันแม่น
อย่าลืม49เด้อ
ค่ะ49 49พี่น้องอย่าลืม
49 25
4925นะคะพี่น้อง4925 11น้ำนอน11พอลงฝันใหม่ๆมันหมัด11คนเจียวเข่า11คน อีหยังอีหยัง
ถามว่าหมูเกี่ยวแล้วจังหาแม่เห็นพอดีเกี่ยวไปนี่ เกี่ยว ข่อยว่าเสียเกี่ยวข่อยเสียอยู่ว่างหันเจ้าพเนียดก้อนเนี่ย
อาจารย์ทัศน์นะคะพี่น้องอาจารย์
ว่าสิเฮ็ดเกี่ยวเสียเพราะว่า
มันแดดร้อน
เกี่ยวเห็นกับหมูเกี่ยวแล้วพอดีย้ายเพิ่นเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเสียก่อน
ค่ะนี่เป็นปู่ฤาษีนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ถอดคราบฤาษีออกเกี่ยวเขาซอยพ่อลงค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีกองก่อยนะคะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้ถอดคราบฤาษีออกว่าสั่นเพิ่นว่าเกี่ยวเขาซอยเพิ่นก้อนเนาะค่ะ มาอยู่น้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาอยู่น้ำเพิ่นกับมาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำซอยเนาะค่ะ โอ้ค่ะปู่ฤาษีกองก่อยเนาะค่ะเมื่อนี้เพิ่นก็ถอดคราบออกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เก้าหาเกี่ยว
11495225เด้อค่ะพี่น้องเด้อ3ตัวนี้ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มถ้าผู้ใดบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ <laughs> อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ อุดมสมบูรณ์ขนาดเจียวเขาต้องได้เอาเรือใส่เลยเด้อ <laughs> ขนาดอยู่ทั้งผู้ด้วยนี่พี่น้องอยู่ทั้งผู้ด้วยนี่บ่แม่นว่าอยู่ทงหน้าไอ้อยู่นั่นเด้นี่พี่น้องบ่ เจ้าขึ้นทางไหนล่ะพ่อ ฮะ
มันไปทั้งคนเนอะ ไปมาซ่านี่ปีหน้าพนเล็กสักทีเกี่ยวเขาทำหมาจอกหั่น
ผู้ใดมาซาปีหน้าค่อยได้เกี่ยวอาจารย์ทัดว่าเนาะพี่น้อง
มาสงกรานต์ก็ได้กินคือเก่าเขาหั่น
ค่ะ อาจารย์เอาปลาปล่อยต่อรถเป็นยังเนี่ยอาจารย์
ฮะ
เอาปลามาปล่อยรถเป็นยัง
อันมันน้ำมันอยู่เนี่ย ตลอดปีตลอดชาติเนี่ยห้วยก็คิดว่ามันละดี
เนาะ
แต่ว่าหันกลัวว่าน้ำไปเบิดแต่เขาคิดว่ามันมาให้ มดให้แมงกินมันนี้ เอาของเขาแล้วแล้วบ่พี่ แล้วก็ไปกูตัว
เหลืออีกให้เดียวมันบ่พอ เหลือให้เทิงอ๋อก็สิแล้วอยู่ดอกค่ะมื้อนี้เอาคันมาแต่คันแปวเลขมาไว้ก็สิซื้อน้ำเย็นมาฝากมาตอนเด้อ ไปเฮ็ดคลิปกันเด้อบัดนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ